แมนยูสไตล์เรื่องราวของปีศาจแดงที่ไม่ใช่แค่ข่าว แต่คือความรู้สึกของแฟนบอล ช่องนี้จะพาคุณเจาะลึกทุกแง่มุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งข่าวล่าสุด การซื้อขาย วิเคราะห์เกม ตำนานของทีม และเรื่องเล่าที่คุณอาจไม่เคยรู้
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะเสียหนึ่งในสัญลักษณ์ของทีม มาคัส แรชฟอร์ด ใกล้ย้ายซบบาร์เซโลนาดีลนี้เกิดขึ้นจริงหรือแค่ข่าวลือ ขณะเดียวกัน อาโมริม ก็ประเดิมนัดอุ่นเครื่องได้แค่เจ๊า แต่กุนซือยังประทับใจผลงานมาเธอุส กุนญ่า และดาวรุ่งดีเอโก เลออน ทั้งหมดนี้เราจะพาไปเจาะลึก พร้อมวิเคราะห์ว่ายุคใหม่ของแมนยูจะไปในทิศทางไหน สวัสดีแฟนบอลทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงเย็นของทุกวัน กับการอัปเดตข่าวสโมสรปีศาจแดง ช่วงนี้ฝนตกหนักระวังภัยน้ำท่วมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อัดแน่นตามเคย ทั้งข่าวตลาดนักเตะ และควันหลงการอุ่นเครื่องเกมแรกของทีมเมื่อคืน เราไปเริ่มกันเลย เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าข่าวลือที่ร้อนแรงที่สุดในวงการฟุตบอลตอนนี้กำลังกลายเป็นความจริง เมื่อมาคัส แรชฟอร์ด ดาวยิงทีมชาติอังกฤษจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้จะย้ายไปร่วมทีมยักษ์ใหญ่แห่งลาลิก้าอย่างบาร์เซโลนาด้วยสัญญายืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดที่อาจเปลี่ยนอนาคตของเขาไปตลอดกาล ตามรายงานล่าสุด บาร์เซโลนาได้ยื่นข้อเสนอสุดเย้ายวนให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อดึงตัวแรชฟอร์ดไปยังแคมป์นู โดยสโมสรจากสเปนยินดีรับผิดชอบค่าเหนื่อยมหาศาลถึง สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ หรือราว สิบห้า ล้านปอนด์ต่อปี แบบเต็มจำนวน ข้อตกลงนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้แมนยูประหยัดงบประมาณมหาศาลเท่านั้น แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของแผนการปฏิรูปทีมครั้งใหญ่ ภายใต้การคุมทัพของรูเบน อาโมริม ผู้จัดการทีมคนใหม่ที่ต้องการเคลียร์นักเตะที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีม แหล่งข่าววงในระบุว่าแมนยูพร้อมปล่อยแรชฟอร์ดด้วยสัญญายืมตัวในครั้งนี้ แม้ว่าข้อตกลงยังต้องรอการสรุปขั้นสุดท้ายภายในสัปดาห์หน้า ขณะที่แมนยูเตรียมเดินทางไปสหรัฐอเมริกาเพื่อลงแข่งขันพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ในวันอังคาร ส่วนบาร์เซโลนาก็มีคิวทัวร์ปรีซีซั่นที่เอเชียตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ ทุกฝ่ายจึงเร่งปิดดีลให้ทันกำหนดการ มาคัส แรชฟอร์ด ถือเป็นหนึ่งในผลผลิตชั้นยอดจากอะคาเดมี่ของแมนยูที่เติบโตและตอนนี้ถูกสโมสรแยกฝึกที่แคริงตันร่วมกับนักเตะอย่างอันโทนีและอเลฮันโดร กานาโช อย่างไรก็ตาม ฤดูกาลที่ผ่านมา เขาใช้เวลาครึ่งหลังของฤดูกาลด้วยการยืมตัวไปเล่นให้แอสตันวิลล่าที่รับผิดชอบค่าเหนื่อยส่วนใหญ่ของเขา หลังจากที่การย้ายไปสเปนในช่วงตลาดหน้าหนาวกลายเป็นเรื่องที่ซับซ้อนเกินไป ครั้งนี้ดูเหมือนว่าความฝันของแรชฟอร์ดในการย้ายไปบาร์เซโลนาจะใกล้เป็นจริง เขาเคยเปิดเผยอย่างชัดเจนว่าบาร์เซโลนาคือสโมสรในฝันของเขา และเมื่อเดือนที่แล้วเมื่อถูกถามถึงโอกาสในการลงเล่นร่วมกับลามินยามา ดาวรุ่งพุ่งแรงของบาร์ซ่าแรชฟอร์ดตอบสั้นๆ แต่ชัดเจนว่าใช่แน่นอน คำตอบนี้จุดกระแสความตื่นเต้นให้กับแฟนบอลทั่วโลก นอกจากแรชฟอร์ดแล้วบาร์เซโลนายังมีข่าวเชื่อมโยงกับลุยส์ดิอาซปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูลซึ่งแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานของยักษ์ใหญ่แห่งกาตาลันในการเสริมทัพครั้งใหญ่ การมาถึงของแรชฟอร์ดอาจเป็นการเริ่มต้นยุคใหม่ของทีม โดยเฉพาะเมื่อทีมมีดาวรุ่งอย่างยามา และนักเตะมากประสบการณ์อย่างโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้รออยู่แล้ว ดีลนี้ไม่เพียงแต่เป็นโอกาสให้แรชฟอร์ดได้เริ่มต้นใหม่ในลีกที่ท้าทาย แต่ยังเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของแมนยูภายใต้การนำของอโมริม การปล่อยแรชฟอร์ดอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการยกเครื่องทีมครั้งใหญ่ เพื่อให้สโมสรกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ในพรีเมียร์ลีกและยุโรป แล้วทีนี้มาคัสแรชฟอร์ดจะสามารถระเบิดฟอร์มในสีเสื้อบาร์เซโลนาได้หรือไม่ การย้ายครั้งนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนให้เขากลับมาเป็นดาวยิงระดับโลกอีกครั้ง หรือจะเป็นเพียงการยืมตัวที่จบลงด้วยการกลับสู่โอลด์แทรฟฟอร์ด ติดตามความเคลื่อนไหวของดีลนี้ และอย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณว่า คุณคิดอย่างไรกับอนาคตของแรชฟอร์ดที่บาร์เซโลนา
ไปที่ข่าวต่อไปเป็นความคิดเห็นหลังเกมที่แมนยูทำได้แค่เจ้าน้องใหม่พรีเมียร์ลีกลีดส์ยูไนเต็ดในเกมอุ่นเครื่องก่อนเปิดฤดูกาลที่ประเทศสวีเดนแบบไร้สกอร์ เมื่อคืนที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของกุนซือรูเบน อาโมริม เริ่มต้นช่วงปรีซีซั่นด้วยการลงสนามอุ่นเครื่องนัดแรกในแคมป์เก็บตัวที่ประเทศสวีเดน โดยพบกับลีดส์ยูไนเต็ดทีมน้องใหม่แห่งพรีเมียร์ลีก ผลการแข่งขันจบลงแบบไร้สกอร์ ศูนย์ต่อ ศูนย์ แต่สิ่งที่แฟนบอลปีศาจแดงให้ความสนใจมากที่สุด คือการประเดิมสนามของสองแข้งใหม่ไฟแรงอย่างมาเตอุส กุนญ่าและดิเอโก เลออน ว่าจะโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจแค่ไหน หนึ่งในไฮไลท์ของเกมนี้คือการลงสนามของมาเตอุส กุนญ่ากองหน้าตัวใหม่ที่ย้ายมาจากวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สด้วยค่าตัวที่เป็นข่าวลือว่าสูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ กุนญ่าลงเล่นในครึ่งแรก สี่สิบห้า นาที ก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่ง แม้จะไม่มีสกอร์เกิดขึ้นในเกมนี้ แต่กุนซืออโมริมออกปากชมฟอร์มของดาวยิงรายนี้อย่างเต็มที่ ผมคิดว่ามาเตอุส กุนญ่าแสดงให้เห็นถึงสิ่งที่เราต้องการได้อย่างยอดเยี่ยม กุนซืออโมริมกล่าว เขาเป็นนักเตะที่เมื่อได้รับบอลในพื้นที่ระหว่างแนวรับคู่แข่ง เขาจะเล่นได้ดุดันและกดดันคู่ต่อสู้ได้อย่างแท้จริง เราเห็นศักยภาพแบบนี้จากเขาตั้งแต่สมัยอยู่กับวูฟส์แล้ว และเราคาดหวังว่าเขาจะทำได้แบบนี้ต่อไป อาโมริมยังพูดถึงเคมีในสนามระหว่างกุนญ่ากับบรูโน่ แฟร์นันเดส กัปตันทีมคนเก่งว่า แน่นอนว่าการประสานงานระหว่างเขากับบรูโน่ยังไม่ลงตัวสมบูรณ์แบบ แต่ผมมั่นใจว่ามันจะกลายเป็นการจับคู่ที่ยอดเยี่ยมในอนาคต คำพูดนี้จุดประกายความหวังให้แฟนๆว่าทั้งคู่จะกลายเป็นคู่หูสุดอันตรายในแนวรุกของแมนยูในฤดูกาลนี้ นอกจากกุนญ่าแล้วอีกหนึ่งนักเตะที่ได้รับความสนใจคือดิเอโก เลออน ดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีจากปารากวัยที่ย้ายมาจากเซโรปอเตนโยและได้ประเดิมสนามในตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายในเกมนี้ แม้ว่าจะเพิ่งย้ายมาร่วมทีมได้เพียง สอง สัปดาห์ แต่ลีออนก็แสดงให้เห็นถึงพลังและศักยภาพที่น่าจับตามอง กุนซืออโมริมกล่าวถึงดาวรุ่งรายนี้ว่า เราต้องเข้าใจว่าเด็กคนนี้เพิ่งมาจากปารากวัยและอยู่กับทีมได้เพียง สอง สัปดาห์ เขาแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและพลังในสนาม เขายังต้องเรียนรู้ระบบการเล่นของเรา แต่ผมเชื่อว่าเขาจะกลายเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมในอนาคต ลีออนถือเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่แฟนบอลแมนยูจับตามองอย่างใกล้ชิด ด้วยสไตล์การเล่นที่รวดเร็วและกล้าได้กล้าเสีย เขาอาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในตำแหน่งวิงแบ็กของทีมในฤดูกาลนี้ เกมอุ่นเครื่องนัดนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเตรียมทีมในช่วงปรีซีซั่น แต่ฟอร์มของนักเตะใหม่ทั้งสองคนนี้ก็ทำให้แฟนบอลเริ่มเห็นภาพอนาคตที่สดใสของแมนยูภายใต้การคุมทีมของอาโมริม การผสมผสานระหว่างประสบการณ์ของกุนญ่าและพลังหนุ่มของลีออน อาจเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ปีศาจแดงกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ในพรีเมียร์ลีกได้ แต่อย่างที่อโมริมบอก การประสานงานในทีมยังต้องพัฒนาอีกมาก โดยเฉพาะการเชื่อมเกมรุกระหว่างกุนญ่ากับบรูโน่ รวมถึงการปรับตัวของลีออนในลีกที่เข้มข้นอย่างพรีเมียร์ลีก แฟนๆ คงต้องติดตามกันต่อว่าแมนยูในยุคของอโมริมจะไปได้ไกลแค่ไหน แล้วคุณคิดว่ามาเตอุส กุนญ่าจะกลายเป็นกองหน้าตัวหลักของแมนยูได้หรือไม่ ดิเอโก เลออนจะสามารถปรับตัวและแจ้งเกิดในพรีเมียร์ลีกได้เร็วแค่ไหน คุณคาดหวังอะไรจากแมนยูในฤดูกาลนี้ภายใต้การนำของรูเบน อาโมริม อย่าลืมคอมเมนต์บอกความคิดเห็นของคุณด้านล่างคลิปนี้นะครับ
ข่าวต่อไปเป็นเรื่องอนาคตของเจดอน ซานโชอีกหนึ่งนักเตะที่ไม่มีอนาคตกับทีมต่อไปแล้ว ภายใต้การคุมทัพของรูเบน อาโมริม และหนทางที่ดีที่สุดในตอนนี้คือต้องแยกทางออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ล่าสุดข่าวลือที่แฟนบอลทั่วโลกรอคอยกำลังใกล้เป็นจริงเมื่อเจดอน ซานโชปีกจอมเทคนิคชาวอังกฤษ เตรียมตัวเก็บกระเป๋าย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสู่ยูเวนตุสทีมยักษ์ใหญ่แห่งกาชิโอเซเรียอาด้วยข้อตกลงที่พร้อมจะเปลี่ยนอนาคตของเขา และจุดประกายความหวังให้แฟนๆเบียงโคเนรี
มีรายงานว่าในสัปดาห์นี้เอเย่นของซานโชได้เดินทางไปยังเมืองตูริน เพื่อพบปะกับผู้บริหารของยูเวนตุส การเจรจาครั้งนี้ถูกระบุว่าเป็นไปอย่างราบรื่นและสร้างสรรค์ ส่งผลให้ทั้งสองฝ่ายสามารถตกลงสัญญาส่วนตัวของนักเตะได้เรียบร้อย โดยซานโชจะเซ็นสัญญากับยูเวนตุสเป็นเวลา สี่ ปี พร้อมรับค่าเหนื่อย หก ล้านยูโรต่อปี และโบนัสเพิ่มเติมตามผลงาน ส่วนข้อตกลงกับแมนยูไนเต็ดก็กำลังอยู่ในช่วงสุดท้าย หลังจากข้อเสนอเริ่มต้นที่ สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สิบเจ็ด ล้านยูโรถูกปฏิเสธ ยูเวนตุสพร้อมยกระดับข้อเสนอเป็น ยี่สิบห้า ล้านยูโร ซึ่งรวมโบนัสที่สามารถทำได้ง่ายๆ และเงินชดเชยบางส่วนที่แมนยูจะจ่ายให้ซานโช นอกจากนี้ซานโชยังยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงถึงครึ่งหนึ่ง เพื่อให้การย้ายทีมครั้งนี้สำเร็จลุล่วง สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของเขาที่จะเริ่มต้นใหม่ในอิตาลี ยูเวนตุสตั้งเป้าจะปิดดีลนี้ให้ได้ก่อนวันพฤหัสหน้า เพื่อให้ซานโชสามารถเริ่มต้นฝึกซ้อมกับทีมในสัปดาห์แรกที่คอนตินาซาศูนย์ฝึกซ้อมของสโมสร ก่อนที่ทีมจะเดินทางไปเก็บตัวที่แฮโซเกนาว ประเทศเยอรมนี ซานโชซึ่งไม่ได้ลงเล่นในเกมกระชับมิตรของแมนยูกับลีดส์ที่สวีเดน และถูกตัดชื่อออกจากทัวร์ปรีซีซั่นที่อเมริกา จะมาถึงแคมป์ด้วยสภาพร่างกายที่สดชื่น และพร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่ แฟนๆ อาจได้เห็นซานโชประเดิมสนามในสีเสื้อยูเวนตุสครั้งแรกในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้ ในเกมกระชับมิตรกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมที่เคยผลักดันให้เขาแจ้งเกิดในเวทีบุนเดสลีกา การพบกับทีมเก่าครั้งนี้จะเป็นโมเมนต์ที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง เจดอนซานโชเคยเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดในวงการฟุตบอลสมัยที่เล่นให้ดอร์ทมุนด์ด้วยทักษะการเลี้ยงบอลอันแพรวๆและการจบสกอร์ที่เฉียบคม แต่หลังย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวมหาศาล เขากลับไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างที่คาดหวัง และต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก รวมทั้งการถูกตัดชื่อออกจากทีมในหลายนัดสำคัญ การย้ายไปยูเวนตุสครั้งนี้ จึงเป็นโอกาสทองที่เขาจะได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งในลีกชั้นนำของยุโรป การได้ร่วมงานกับอีกอร์ตูดอร์กุนซือที่ขึ้นชื่อเรื่องแท็กติกเกมรุกอันดุดัน อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในอาชีพของซานโช ยูเวนตุสในยุคนี้กำลังมองหาการสร้างทีมที่ผสมผสานระหว่างพลังหยุ่มและประสบการณ์ และซานโชอาจเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ช่วยให้ทีมกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ในเซเรียอาและเวทียุโรป การย้ายครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ของซานโชเท่านั้น แต่ยังเป็นการทดสอบว่าเขาจะสามารถกลับมาท็อปฟอร์มได้หรือไม่ ยูเวนตุสกำลังลงทุนในตัวเขาด้วยความหวังว่าจะได้เห็นปีกจอมพลิ้ว ที่เคยทำให้กองหลังคู่แข่งต้องปวดหัวในสมัยเล่นให้ดอร์ทมุนด์ งั้นผมขอสอบถามความคิดเห็นหน่อยนะครับ คุณคิดว่าเจดอนซานโชจะสามารถกลับมาท็อปฟอร์มกับยูเวนตุสได้หรือไม่ การย้ายครั้งนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนในอาชีพของเขา หรือเป็นเพียงการหนีปัญหาจากแมนยู แสดงความคิดเห็นกันมาเยอะๆนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องของเราเพื่ออัปเดตข่าวฟุตบอลสุดมันแบบนี้ทุกวัน วันนี้ลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ